ที่หนูบอกว่าคุยกับคนคนหนึ่งอะค่ะ
อืม
คุยนะคะประมาณรู้จักกันประมาณ5 ถึง 6 ปีค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ไม่เคยมีอะไรกันเลยค่ะที่ว่า
อันงี้บัลลี่ตั้งใจจะถามว่าอะไรวันนี้
ก็เลยถามว่าทำไมเขาถึงไม่มีอะไรกับหนูสักทีคะ
ก็เขาไม่รักมากพอจะขอเป็นแฟนไง
Club Friday.
108คำถามหัวใจ
คุณบัลลี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณบัลลี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
ที่หนูบอกว่าคุยกับคนคนหนึ่งอะค่ะ
อืม
คุยนะคะประมาณรู้จักกันประมาณ5 ถึง 6 ปีค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ไม่เคยมีอะไรกันเลยค่ะ
อืม
5-6 ปีกับการคุย
คุย
ค่ะ
เจอไหมเจอ
คุย
นัดเจอกันตามปกติ
เจอ ปกติค่ะจอยๆกันปกติ
เป็น
ทุกอย่างกินข้าวดูหนัง
แฟนไหมอะ เป็นแฟนไหม
เรียกว่าแฟนกันไหม
ไม่แฟนค่ะไม่ค่ะไม่มีสถานะเลย
ไม่มีสถานะ เหมือนแบบคิดถึงก็เจอกัน
ใช่ค่ะ
นัดกินข้าวกัน
ใช่ค่ะไปต่างจังหวัดด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกันทุกวัน
ไม่ทุกวันค่ะต่างคนต่างหายไปบ้างเขาก็เหมือนกับ
อา
อืม
ว่าก็คุยคุยมีคนคุยคุยของเขาอยู่บ้างแต่หนูมั่นใจว่าเหมือนกับเขาจะเหมือน หนูก็มั่นใจว่าเหมือนกับเขาก็มีหนูเป็นหนึ่งอะที่หนึ่งอะ
เบอร์ 1
ให้หนูเป็นเบอร์หนึ่งแต่ไม่ได้แปลว่าเบอร์เดียวถูกไหม
ใช่ อุ๊ย
มีหลายเบอร์ไหมคะ?
อุ๊ยน่าจะหลายอยู่ค่ะ
อ๋อจริงเหรอแต่หนูก็คุยกับเขามาตั้ง
อืม
ใช่
5-6 ปีนะ
นานนะ
ใช่ค่ะแต่หนูก็ไม่ได้คุยแต่หนูก็ไม่ได้คุยคนเดียวค่ะระหว่างทางก็มี
ใช่ๆๆ
ค่ะ
ปะปายค่ะ
อา
ค่ะ
ก็เหมือนแบบ
แต่ทีนี้ใช่
อืม
ว่างเมื่อไหร่ก็โทรมานะ
<chuckles> แต่คนนี้ถ้าเกิดโทรมา
หันมาก็เจอตลอดเหมื
อ๋อแต่ถ้าเกิดคนนี้โทร
เออ
อนหนูเป็นหมาอะ
มาปั๊บ <chuckles> ไม่สิ
ก็หันมาแล้วก็เจอหนูอย่างเงี้ย
คือแต่ถ้าเกิดบังเอิญว่าหนูคุยกับหลายๆคนถ้าบังเอิญว่าสายซ้อนกันหนูจะวางสายคนอื่นไหม
แล้วมารับสายเขาไหมคะ?
ในกรณีนี้ใช่ไหมคะ
อืมๆๆ
ก็
อืม
ค่ะ
คงเป็นเขาค่ะอันยัง
คือหนูเองคิดว่าเราน่าจะมีความสัมพันธ์กันมากกว่านี้อยู่แล้วแต่เพียงแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่อยากจะมีความสัมพันธ์ตรงนั้นกับเรา
นี่เลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้หนูก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นที่หน้าหนูหรือเปล่าก็ไม่น่าจะใช่
เดี๋ยวบัลลี่อย่าด้อยค่าตัวเองลูกอะไร
ไม่รู้เพราะว่าหนูก็เป็นคนที่หน้าตาดีในระดับอันนี้พูดจริงๆหนู
เออ
อืม
เป็นคนหน้าตาดีในระดับหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ
อันใช่นอกจริงๆหนูก็สวยเลยแหละ
ค่ะๆ อ้าวแล้วหนู
อืม
ทีนี้หนูก็
จะมาโทษหน้าตัวเองทำไมล่ะถ้าหนูเป็นคนสวยคนหนึ่ง
คิดไงว่าแบบว่าเอ๊ะอาจเป็นที่หน้าเราหรือเปล่าเอ๊ะน่าจะไม่ใช่หรืออาจเป็นที่อะไรอ่ะ
เออๆอาๆๆเดาข้อต่อไปค่ะ
หรือว่า อาจจะไม่ได้ชอบเราหนูก็โทษทุกอย่างเลยก็เออลืมโทษเขา <chuckles>
อืม
เพราะว่า
อืม
รักเขา
พอรักเขาไปแล้ว
ค่ะ รักเขาไปแล้วค่ะ
อืม
แล้วยังไงดี
ไม่ค่ะไม่เชิงรักหรอกทีนี้หนูก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้ชอบหนูไหมแต่ก็ไม่น่าใช่แล้วเพราะหนูก็ลองปรึกษาเพื่อนๆดูหลายๆคนอย่างเงี้ยปรึกษาตัวเองด้วยเฮ้ยถ้าไม่ชอบก็คงไม่มาคุยกับเรานานขนาดนี้ป้าไม่ทนเราไม่อะไรไม่ไปค้างอ้างแรมอะไรไม่
ค่ะ
อืม
ไปไหนกันขนาดนี้ ก็ น่าจะไม่ใช่แล้วตัดไม่ชอบเราไปเลยเอ๊ะไม่ได้ชอบผู้หญิงหรือเปล่าอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาพฤติกรรมเขาว่าเป็นผู้ชายปกติไหมมีความแมนๆปกติไหมคะ
ปกติค่ะปกติเลยปกติแมนเวอร์ค่ะ
ดูแลหนูขนาดไหนคะ support เรื่องใจยังไงบ้าง
ดูแลหนูขนาดไหนคือมีเขาแล้วมันดีค่ะ
อืม เดี๋ยวสิอันนั้นหนู <chuckles> ยังไง
ยังไงอะพฤติกรรมมีเขาแล้วมันดีมัน
คือ
เอาเหรอ
คือเป็นยังไง
ยังไง
เขาน่ารัก อะไรนะคะ
นี่หนูคลั่งรักโลกแตกเลยบัลลี่
ดูแลคลั่งรักคลั่งรักดูแลเอาใจใส่เราดีไหมคะ
ยังไง ใช่ค่ะ
ก็ดีค่ะ
ร่วมทุกข์ร่วมสุข
ดีที่สุดสำหรับหนู
พาไปทานข้าวคุยกันแชร์ความสุขความทุกข์กัน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะสุขทุกข์แชร์นิดนิดหน่อยหน่อยๆไม่ได้อะไรมากมาย
นิดหน่อยเองด้วย5-6 ปีแล้วค่ะบัลลี่ ในขณะเดียวกันหนูก็รู้สึกเสมอว่าเหมือนเขามีคนคุยคนอื่นๆอยู่ด้วย
ค่ะไม่ใช่แค่รู้สึกได้ก็คือเห็นเห็นเลยว่ามีอยู่บ้าง
เขาบอกไหมว่าเขาก็คุยกับคนอื่นอยู่ด้วย
บอก เขาก็บอกค่ะแต่ว่าทุกครั้งที่แบบว่าเหมือนกับอกหักจากคนอื่นแล้วมาหาหนูเนี่ย เพลงอะไรต้องเข้าละ
อืม
แบบเหมือนกับว่า อกหักจากใครสักคนเขาจะคุยกับใครในช่วงเวลาสั้นๆประมาณไม่เกินเดือนสองเดือนแล้วก็เหมือนกับว่าจะกลับมาหาหนูวนๆวนๆเนี่ย
ค่ะ อืม
หนูก็จะเป็นคนคนนี้ตลอดเลยที่หันมาเมื่อไหร่ก็อยู่นี่นะ
อืม
เนี้ย
ค่ะ
เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมานะเออ
แล้วเขาก็
แต่พี่กำลังวิเคราะห์ความสัมพันธ์อันนี้อยู่เหมือนกันค่ะบัลลี่และที่หนูบอกว่าเขาดูแลหนูดีมาก แต่พอน้องเล่าปั๊บหนึ่งพี่ไม่รู้สึกว่าเขาดูแลดี
ใช่
เหมือนเหมือน
แฮะ
อุ๊ย
เหมือนเป็นเพื่อนเอาไว้แก้เหงาอะ
เอาไว้แก้เหงาอะ
ในความรู้สึกอะ
เอ้าเพื่อนอะไร เอ้าเพื่อนผู้ชายยังไม่ทำแบบนี้กับหนูเลยไม่ใช่เพื่อนแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวสิบัลลี่ถ้าไม่ใช่เพื่อนก็เป็นแฟนแล้วอะแต่วันนี้ถ้าหนูถามเขาเป็นแฟนหรือเปล่าเขาตอบว่าแฟนหรือเปล่าล่ะ
เออ เคยขอเขาเป็นแฟนไหม
ไม่เคย ไม่เคยถามค่ะมันจะดีเหรอคะถามได้ใช่ไหม
น้องคะถ้าสิ่งที่หนู
5-6 ปีอะ
หนูควรถามแล้วล่ะหนูควรต้องถามแล้วสิ่งเดียวที่หนูไม่กล้าถามเพราะหนูกลัวคำตอบ เพราะถ้าเกิดว่า
หนูมีคำตอบอยู่แล้วหนูเลยไม่อยากถามค่ะ
ครับ
มีคำตอบของหนูคือ
คือ
ก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยหนูมีคำตอบอยู่แล้วที่หนูรู้ว่าเขาจะตอบแบบ
อ๋ อ
ค่ะ
มีคำตอบใจอยู่
คิดว่าเขาจะตอบแบบนี้
เพราะว่าถ้าเกิดว่า
ใช่คิดว่าเขาจะปฏิเสธหนูก็เลยไม่อยากถาม
เขาคิด ไม่หรอกถ้าเกิดว่าเขาคิดอะไรอะเขาไม่น่าจะคุยกับคนอื่น
อืม อืม
อาจจะคิดกับทุกคนเท่าๆกัน
ไม่มีทาง พี่ไม่เชื่อว่า
หนูคิดว่านะคะ
คนคนหนึ่งเวลามีแฟนอะ
อืม
เราจะคิดกับคนอื่นเท่าแฟนเหรอไม่นะเอางี้บัลลี่ตั้งใจจะถามว่าอะไรวันนี้
ไม่ได้
ก็เลยถามว่าทำไมเขาถึง ไม่มีอะไรกับหนูสักที คะ
ก็เขาไม่รักมากพอจะขอเป็นแฟนไง
ไม่นะแต่กับคนอื่นหนูคุยอย่างเงี้ยมัน ถ้าพูดไปมันก็จะดูไม่ดีกับคนอื่น หนูคุยอย่างเงี้ยเขาก็แบบไม่ได้นานขนาดนี้อ่ะเขาก็แบบมีอะไร
แต่นี่ไงคะ
กันเลย
คือมันแล้วแต่นะ
เขาไม่กดว่าเขาไม่แข็งหนูก็เลยอยากรู้ว่าทำไม
พี่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นไปถามติช่าดีกว่า
อุ้ย
คือไม่บัลลี่พี่เข้าใจได้ ถ้าเกิดหนูรู้สึกว่า ถ้าเกิดเขาบอกว่าทางกายของเขาไม่ตอบสนองในเรื่องนี้
อืม เขาเคยพูดไหมว่าแบบเขามีปัญหา
เออ
เคยค่ะ
เรื่องของ
คุยกันแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หนูก็กั้นขำแต่ว่าก็โอเคก็มันเป็นเรื่องขำสำหรับหนูแต่ของเขาอาจจะ
เขาบอก
ไม่ขำหรือเปล่าหนูก็เลยอยากรู้ว่ามีวิธีไหนไหม
ที่จะ
ปัจจุบันหมอเขาช่วยได้หมดค่ะ
แล้วเขาเคยไปปรึกษาบอกเขาไหมว่าลอง
เออหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะ
ปรึกษาคุณหมอไหม
ไม่เคยค่ะหนูนึกถึงพี่อ้อยพี่ฉอดก่อนคนแรกเลย
ไม่บัดดี้พี่ไม่ได้คิดถึงหนู พี่คิดถึงเขา
ไม่เคยถามเขาไหมเออเคยถามเขาไหมว่าเออ
เออ ใช่
เคยค่ะ
แล้วบอกเขาว่าให้ไปปรึกษาแพทย์ไหม
เออ
ไม่เคยพูดค่ะกลัวเขารู้สึก ไม่ดี
ไม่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 
ไม่จริงๆแล้วมันคุยกันได้เนาะ
ใช่ และผู้ชายโดยส่วนใหญ่ ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเขารักผู้หญิงคนหนึ่ง และเขาอยากจะทำให้ผู้หญิงคนนี้มีความสุขกับการใช้ชีวิตคู่กับเขา
อืม
บางคนชวนกันไปเพื่อปรึกษาหมอ
ใช่ ว่าจะทำยังไงต่อไป
มีเยอะแยะมากมายค่ะ นี่คือเรื่องปกติค่ะ
ค่ะ
ต้องปรึกษา
ค่ะ
แต่เพียงแต่แค่ตอนนี้พี่ไม่ค่อยรู้สึกเห็นความเห็นว่าเขาเห็นความสำคัญของเรา ในการมีเราอยู่ในอนาคตของเขาอะเขาเล่าคำนี้ออกมาได้ยังไงคะที่เขาบอกว่าของเขาไม่
อืม
เขาเล่าเพราะว่ามันเป็นจังหวะ
สมรรถภาพ
โบ๊ะบะที่เหมือนจะต้องเล่าอะค่ะจะต้อง
อา
ออกมาค่ะ
เข้าใจ
คือเอาพูดตรงๆนะ อันนี้พูดกันแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลยนะคะ
อืม
แสดงว่ามันมีภาวะที่หนูพยายามที่จะ
ค่ะ
นำไปสู่จุด
ใช่
ตรงจุดนั้น
นั้น
ใช่ใช่
ที่จะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
หลายรอบหลายครั้ง
ออกน้องบอกหลายรอบด้วย
ใช่
แล้วทำตรงนั้นไม่เขินเหรอคะ
ใช่
ถ้าเกิดทำตรงนั้นน้องบอกว่าเขิน
ไม่
แล้วการมาถามไอ้เรื่องประโยคเมื่อกี้ ไอ้ถามประโยคเมื่อกี้ พี่ว่าใช้ความเขินน้อยกว่ามากเลยอะ
มัน เหรอคะ
ไม่ สำหรับด้านะสมมตินะถ้าคนเราที่แบบ
เออ ค่ะ
ต่อให้ไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันแต่พอณเวลานั้นน่ะ
ค่ะ
มันจะต้องเข้าสู่ระยะเวลาความสัมพันธ์อันลึกซึ้งแล้วมันไม่สามารถ
อาๆๆๆ
อืม
ไปต่อได้
ไปได้เนี่ย
มันก็ต้องมีการเปิดใจคุยกันถูกไหมเพราะว่า
ถูกต้อง
เออ
เราก็ค่อนข้างที่จะสนิทกับเขาณอยู่ในภาวะนั้นได้อะเพราะฉะนั้นลอง
อืม
ถ้าเป็นด้าด้าก็ถามว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไปปรึกษาหมอไหม
เออ หรือว่ายังไงมันเป็น
เขาเครียดไหมหรือว่าเขาโอเค
ยังไงเออ
เนาะ
กับสภาพจิตใจเขาตอนนี้ที่เขาไม่สามารถไปต่อในความสัมพันธ์ลึกซึ้งนั้นได้
นี่คือความสัมพันธ์ปกติที่ด้ากำลัง
เนาะ
เออ
พูดอยู่เนี่ยคือความสัมพันธ์ปกติค่ะ
เนาะ
เออ
อาแต่ไม่ใช่ว่าแบบอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เขินค่ะไม่กล้าถามเขา
นั่นแสดงว่าไม่สนิทพอ
เพราะฉะนั้น5-6ปีที่ผ่านมาเป็นความสัมพันธ์ไม่จริงจังเลยค่ะค่ะ
อือฮึ หนูควรออกมาดีกว่า
คือพูดตรงๆนะ
เนาะ
ต่อให้หนูไม่ออกมา เขาก็ไม่ได้ให้หนูอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้น เพราะว่าดูเขาไม่ยื้ออะลูกอันนี้พี่
อุ๊ย
ใช่
พูดตรงๆ
อ่ะอันนี้จริงนะบัลลี่ค่ะความ
อืม
เนาะ
สัมพันธ์ปกติอ่ะผู้ชายคนหนึ่งถ้าจะรักผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขาจะอยากรู้ทุกเรื่องของเราทุกวันต่อให้เขางานยุ่งไม่มีเวลา
อืม ค่ะ
ก่อนนอนอย่างน้อยเขาต้องถามว่าวันนี้เธอเป็นยังไงบ้าง
เธอเจออะไรบ้างเนี่ย
คุยกัน
สนิทมีความสุขไหมอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือความสัมพันธ์แบบปกติ
หนูลืมคิดตรงนี้ไปเลยอ๋อ
ค่ะ เพราะนั้นหนูจะเกิดความรู้สึกอันหนึ่งคืออยู่ใกล้แต่ไม่เคยอบอุ่นใจ
อืม
ใช่ไม่เคยถามแบบนี้เลยไม่เคยเลย
มันเป็นความสัมพันธ์ที่สนิทแต่เหมือนไม่สนิทอะค่ะ
ใช่ค่ะรู้จักกันนานไม่รู้จักกันดีนี่ 5-6 ปีแล้วเสียเวลาเปล่าจริงๆนะพี่พูดเรื่องจริงคราวนี้บัลลี่ก็น่าจะโตพอในการ
เออ อืม
ใช่
บริหารจัดการความสัมพันธ์ของตัวเองนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะ โอเค
ใช่ค่ะ
ถ้า
ได้เลยค่ะลองทบทวนก่อนทบทวน
ลองทบทวนแต่จริงๆแล้วความสนิทนะคะถ้าเกิดคนเราที่จะสนิทถึงภาวะนั้นได้เราต้องคุยด้วยกันได้ค่ะ
จริงค่ะ
ค่ะเปิดอกคุยกันค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อืมค่ะ
นะได้เลย
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบัลลี่
ค่ะ
พี่ชอตขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะดู
ค่ะสวัสดีค่ะ
Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
108คำถามหัวใจ